ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098 317 9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095 185 9456 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล one two three นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หันไม่ใช่รายวันถูกต้อง <laughs> หันษามหาสนุก นะ ประจำในวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 2566 นะครับ แรม 11 ค่ำเดือน 7 ปีเถาะ ในวันนี้เนี่ยห้ามทำการมงคลใดๆนะ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเละๆเนี่ยนะครับ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ เพราะว่าเป็นทั้งอุบาท โลกาเนี่ยมันไม่ดีอะนะ แต่ก็สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับ และดวงชะตาประจำในวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่สำคัญมากนะครับ กับ นะดูทุกดวงชะตา เพราะว่าจะเป็นวันที่ฟ้าจะเปิด คุณจะเป็นมหาเศรษฐีคนใหม่ในช่วงข้ามคืนเลย นะครับแต่เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะ ก็จะเป็นคลิปที่บอกในเรื่องของโชคลาภ นะครับ วันนี้เวลาสีไหนจะมีโชคลาภบ้าง นะ เพราะฉะนั้นมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝันกันก่อนสำหรับผู้ที่ฝันในแรม 14 ค่ำเนี่ย ก็จะเหมือนกับแรม 13 ค่ำคือฝันความฝันจะเป็นจริง แล้วก็เป็นผลดีเสมอในดวงชะตา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ย นะก็อิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลอย่างไร นะครับอย่างที่บอกคุณเนี่ย ก่อนหน้าที่วันที่16เนี่ยจะมีดาวย้าย ในวันที่15มันก็จะมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวใหญ่ แล้วก็ดาวพระจันทร์ นะครับดาวพระจันทร์นี่ก็ธรรมดานะดูดาวอาทิตย์ดีกว่าเพราะฉะนั้นในดวงชะตาในดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนเนี่ย เป็นราชาโชค นะครับไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นเลขหนึ่งเนี่ย มีโอกาสส่งผลดี9มีโอกาสส่งผลดี นะครับ กับราศีไหนบ้าง กับราศีไหนบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งผลดีกับ9ราศีนะ ใช่ไหม10 11 12 9ราศี เพราะฉะนั้นราศีที่ เอาไม่ดีดีกว่าง่ายดี ไม่ดีเนี่ยน้อยหน่อย3ราศี นะครับเลขหนึ่งส่งผลที่ไม่ดีกับชาวราศี กรกฎ มังกร แล้วก็พิจิก เพราะฉะนั้นราศีที่เหลือเนี่ยดีหมด9ราศีคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะครับในดวงชะตา นะแต่ราศีกรกฎเนี่ยถือเลขหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นเลขแอบนะ อาจจะมาก็ได้ยังไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับในดวงชะตาของคุณ ก็ขอให้โชคดีนะร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขเหลาเอี้ยปอหอ นะครับในวันนี้เนี่ยให้คุณพยายามคิดดีทำดีพูดดี นะอย่างที่บอกเนี่ยนะรู้ๆกันอยู่ก็จะมีอยู่2ช่วงก็จะมีช่วงกับหลิงหุ้ยช่วงนี้เป็นช่วงของหลิงหุ้ย จัดหนักจัดเต็ม นะครับให้คุณสวดมนต์ไหว้พระทำบุญเพื่อปฏิบัติธรรมคุณมีบทสวดพระคาถาอะไรดีๆสวดให้หมดในวันนี้ วันนี้ต้องมีแต่ความสุขความทุกข์วางไว้ก่อนทิ้งไว้ นะครับคุณต้องเอาสิ่งที่ดีๆเข้าหาตัวของคุณก่อนในวันนี้ ถือว่าเป็นสำคัญ นะครับนะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวรวยทุกคนนะในวันนี้ประสบความสำเร็จ นะครับอย่างที่บอกก็จะมีเลข1กับเลข9นะซึ่งเป็นโอกาส ที่จะมานะครับแต่1กับ9เนี่ยจะมากับตัวเลขใดก็ แล้วแต่เดี๋ยวคุณฟังในคลิปนี้ได้นะครับแต่ละราศีนะ อันนี้ต่อมาถึงเสียงเซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในการจะสั่นกระดิ่งโชคลาภเป็นความสำเร็จนะครับ สาธุใครยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ งั้นดวงชะตาประจำในวันนี้ได้ซิมซีใบที่36แหม36เหรอ ซื้อ36มา2งวดไม่มา งวดนี้ลังเลจะซื้อไม่ซื้อ ไม่ซื้ออาจจะมาไม่รู้นะ ก็แล้วแต่ละกันนะถึงไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายซื้อลอตเตอรี่ สำคัญนะครับซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นใบสองใบขนหน้าแข้งไม่ร่วง นะครับหรือซื้อตามกำลัง นะ เพราะฉะนั้นใบที่36ในวันนี้ถือว่าโชคชะตาของคุณเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่ไม่ดีกำลังจะผ่านไปสิ่งที่ดีๆกำลังจะมาแทนที่ นะครับคุณจะรับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะ ความคาดหวังคุณในช่วงนี้ก็จะสมความปรารถนา นะครับในเรื่องของความรักของคุณเนี่ย นะคนรักต้องมีความรักจริงใจต่อกันนะครับจะพบกับความสุข ธุรกิจการค้าการขายถ้าในช่วงนี้จะเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหา นะครับไม่ราบรื่นนักแต่ต่อไปก็จะรับผลตอบแทนที่ดี การสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้นะครับพูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบ ของท่านนี่ก็ถือว่าได้คะแนนดีกว่าที่คาดไว้ มาถึงดวงชะตาด้านสุขภาพ ถามถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่นะครับอาการก็อาจจะเรื้อรังนะแต่ท่านก็สามารถรักษาให้หายได้ เพราะฉะนั้นควรดูแลสุขภาพ รักษาอย่างถูกวิธีนะครับ โรคที่ต้องระวังเกี่ยวข้องกับโรคปวดท้อง นะแล้วก็ระบบหมุนเวียนโลหิตเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลในเรื่องของ สุขภาพของคุณเองให้ดีในดวงชะตา นะครับนะ เพราะฉะนั้นขอขายที่ก่อนนะใครสนใจมาซื้อที่กับอาจารย์ได้นะอาจารย์จะได้ค่าในหน้านะแหม สวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะ67ไร่2งาน93ตารางวานะครับแล้วก็ที่ดิน9ไร่3งาน53ตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะครับว่าดวงชะตาในวันนี้นะครับประจำในวันศุกร์นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนสีที่ควรเว้นในให้เว้นสีดำสีดำไม่ดีนะครับนะสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองแล้วก็สีเขียวเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้เลยก็คือสีชมพูนะครับสีชมพูนะอัญมณีก็คือโกเมนนะครับแล้วก็ทิศที่ดีประจำวันนะครับก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทิศตะวันตกเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับประจำในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับถ้าดวงชะตาของคุณยังมีชุดเสื้อผ้าใหม่นะครับในวันนี้สามารถเปลี่ยนชุดใหม่ได้นะครับจะมีทรัพย์มากนะก็เสริมในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองได้นะครับ ต่อมาสระหัวใหม่ในวันศุกร์อยู่สุขเย็นใจนะครับตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภ ตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์นะครับ มาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดประจำในวันศุกร์นี้นะครับ ว่าดวงชะตาในแต่ละวันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ วันพุธกลางคืนเนี่ยดาวราหูก็ถือว่าเป็นกาลกินีประจำวัน นะครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน หรือชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ความคลั่งไคล้หรือความศรัทธาในสิ่งที่ยังหาเหตุผลไม่ได้ จะสร้างความลำบากใจและอาจก่อให้เกิดความเสียหายให้กับเจ้าชะตา หรืออบายมุขต่างๆ จะสร้างปัญหาและทำความเสียหายให้กับเจ้าชะตา ให้ระมัดระวังโรคร้ายที่จะเกิดขึ้น และหาสาเหตุไม่พบของเจ้าชะตา แล้วก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าใครชักชวนคุณไปทำอะไรซึ่งเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย นู่นนี่นั่นผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายเนี่ย ต้องระมัดระวังให้มากนะครับ ดวงชะตาไม่ค่อยดีในวันนี้นะ ต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันนี้นะครับ ถือว่าคุณเนี่ยเป็นสีประจำวันนะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจของเจ้าชะตา จะส่งผลให้ได้รับผลตอบแทน หรือมีรายได้โชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคุณเนี่ยขยันเข้าไว้ดีที่สุด คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภลอยเข้ามา อาจจะมีทิปมีสินน้ำใจมีเบี้ยขยันอะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นผลดีของเจ้าชะตานะครับ ต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดประจำในวันอาทิตย์ ประจำในวันศุกร์นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอายุ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆ จะเกี่ยวข้องกับปัญหาทางสายตา ปวดศีรษะบ่อย โรคความดันโลหิต โรคหัวใจ เส้นเลือดตีบ อัมพฤกษ์อัมพาต สายตาต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันศุกร์นี้นะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยเพราะความประณีตเรียบร้อยของคุณ จะทำให้เกิดคนรอบข้างให้ความเกรงใจเคารพซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้หญิงนะครับ หรือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะมีลักษณะดังกล่าว หรือเป็นคนที่เจ้าสำอางชอบแต่งตัวก็ได้นะครับ ต่อมาดวงชะตาคนที่เกิดประจำในวันพุธนะครับ ประจำในวันศุกร์นี้ดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การตกลงเจรจาสัญญาที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์นะครับ ที่อยู่อาศัยจะมั่นคงขึ้น หรือเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การติดต่อเจรจามากขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ มีโอกาสในเรื่องของเงินเงินทองทองจะมีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตานะครับ ต่อมาดวงชะตาคนที่เกิดในวันเสาร์ประจำในวันศุกร์นี้นะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาอุปสรรคหรือปัญหาเก่าๆที่มีเข้ามาทำให้ต้องเครียดนะครับ มีความวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา หรือจะเหน็ดเหนื่อยกับผู้ชายซึ่งเป็นคนที่รูปร่างผิวคล้ำรูปร่างใหญ่นะ เป็นคนที่พูดน้อยแต่พูดแต่ละคำพูดออกมาได้แสบสันนะครับ ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันศุกร์นี้นะครับ ก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยเพราะความรู้ความสามารถ ส่งผลให้เจ้าชะตาได้รับการไว้เนื้อเชื่อใจ และได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากสังคมทั่วไปคนรอบข้าง หรือผู้ใหญ่ที่มีความรู้ซึ่งเป็นนักวิชาการ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีลักษณะเป็นคนผิวขาวหรือขาวเหลือง รูปร่างผอม ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าคุณจะนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่ จะพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในด้านใดก็ตาม คุณจะประสบความสำเร็จในวันนี้ เพราะผู้ใหญ่เชื่อถือในความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเป็นอย่างดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ผู้ใหญ่ผิดหวังนะ ต่อมานะครับมาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวประจำในวันนี้เลยนะครับ ว่าดวงดาวจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยอิทธิพลดาวพระราหูก็ยังเสียอยู่ติดพิษนาคนะครับ ดาวเกตก็ยังเสียอยู่นะแล้วก็จะมีดาวพระจันทร์ทับมฤตยูช่วงเวลา 02:19 น.ให้ระวังอารมณ์นะครับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์และความรู้สึกนิดนึง นะครับ แล้วก็ดาวจันทร์ก็จะเสียดาวจันทร์ก็จะติดพิษครุฑช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งไปแล้ว นะครับ สองทุ่มครึ่งไปแล้วเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะในดวงชะตาถ้าใครทำงานช่วง กลางค่ำกลางคืนเนี่ยต้องระมัดระวังให้มาก นะครับคุณต้องดูทางหนีทีไล่ให้ดีนะ มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆก็ได้ต้องระมัดระวัง นะครับนะ โอเค ต่อมานะครับจะมาพูดถึงเลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลนะผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในชนสาล้านล้านนะครับประจำในวันนี้วันที่16มิถุนายนขอลาบวชไม่ใช่16มิถุนายน2566นี้นะครับว่าลัคนาราศีไหนจะมีโชคลาภบ้างนะครับและตัวเลขไหนที่จะนำโชคลาภ นะครับให้กับราศีของคุณ เพราะฉะนั้นนี่ก็อาจารย์ก็ได้คำนวณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวก็จะมาพูดถึง ของวันจรก่อนในวันนี้นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นราศีหลัก แห่งโชคลาภเนี่ยนะครับราศีหลักแห่งโชคลาภในวันนี้ก็คือชาวลัคนาราศีตุลนะครับชาวลัคนาราศีตุลถือว่าจะเป็นราศีหลักแห่งโชคลาภ นะครับเพราะว่าลาภะไปอยู่ในภพสู่ภะ นะคือโชคลาภของเจ้าชะตาเนี่ยจะส่งผลให้เป็นบ่อเกิดแห่งชื่อเสียงความสำเร็จ นะครับมีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดีๆมีความสุขในครอบครัวนะ จะได้เฉลิมฉลองมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณ และประกอบกับอิทธิพลดาวพระเกตก็อยู่ภพราพะ นะครับชาวราศีตุลก็จะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกัน นะครับโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ พญานาคนะครับทุกๆพระองค์ก็ได้นะในดวงชะตาเพราะฉะนั้นตัวเลขของชาวราศีตุลเนี่ยก็จะมีเลข197นะครับ 197 นะในดวงชะตา อันนี้เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะในดวงชะตาถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยดาวราพะยังกุมลัคนาอยู่ นะครับก็คือราหูกุมลัคแล้วก็เป็นเทวีโชค นะครับหมายถึงโชคลาภเนี่ยยังมีเข้ามาหาคุณอยู่ตลอดนะ แต่ในช่วงวันนี้ นะครับวันศุกร์เนี่ยมันทำให้ดาวราหูคุณเป็นกาลกินี เพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคอาจจะไม่เสี่ยงก็ได้หรือคุณอาจจะเสี่ยงโชคพอประมาณพอหอมปากหอมคอถ้าคุณรู้ตัวเลขอะไรดีๆมาคุณก็ไปเสี่ยงโชคได้ นะครับแต่ตัวเลขของชาวลัคนาราศีเมษซึ่งมีโอกาสเนี่ยนะครับคุณก็จะมีเลข7แล้วก็9แล้วก็58 7958เนี่ยให้คุณจับคู่ได้เลยนะครับตามตัวเลขนะของราศีเมษนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ แต่ดวงชะตาจะมีโชคลาภอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะไม่คาดคิดไม่คาดฝันและโชคลาภของเจ้าชะตาเนี่ยนะครับก็จะได้มาจากเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านด้วย นะครับเพราะดาวเกตก็อยู่ในภพพันธุ นะให้คุณพยายามขอพรนะครับจุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนิดนึง ถือว่าเป็นมงคลขอโชคลาภเผลอๆเจ้าที่อาจจะมาเข้าฝันบอกคุณ นะครับคือถ้าคุณจุดธูปไหว้เจ้าที่เนี่ยก็5ดอก นะคือบางคนอาจจะมีศาลแบบเป็นศาลเจ้าที่นะศาลอะไรเงี้ยแบบของไทยใช่ไหมแต่ถ้าของจีนก็จะเป็นตี่จูเอียะนะ ตี่จูเอียะก็จะถวายน้ำชา5ถ้วยมันก็แล้วแต่นะ จะ5ถ้วย7ถ้วย9ถ้วยมัน ก็สุดแท้แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ก็จุดธูป5ดอกไหว้แล้วคุณก็ขอพรไปได้ถือว่าเป็นมงคล ชาวราศีพฤษภดวงชะตาคุณก็จะมีเลข164 164ส่วนเลขแอบก็คือ85นะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับจะได้รับโชคลาภทางด้านการเงินในระดับหนึ่ง นะคุณจะมีโชคลาภทางด้านการเงินในระดับหนึ่ง ตัวเลขของชาวราศีเมถุนเนี่ย คุณก็จะมีเลข85นะครับมีเลข85แล้วก็เลขแอบก็คือเลข042นะครับเลขแอบ042เพราะให้คุณจับคู่ได้เลยตามตัวเลขที่อาจารย์บอกคุณให้คุณดูตัวเลขที่ชอบ ดูตัวเลขที่ชอบนะครับแล้วคุณก็เลือกไปซื้อลอตเตอรี่นะอย่าลืมนะไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับแต่งวดนี้อาจารย์จะซื้อ19นะแล้วแต่ถ้าเจอ36ก็อาจจะซื้อต่อก็ได้ตามไป ก็ไม่ได้เสียหายตรงไหน80 บาท ขนหน้าแข้งไม่ร่วง นะ อันนี้ ต่อมาอันนี้ราศีพฤษภบอกไปแล้วไอ้แม่ ราศีเมถุนใช่ไหมเมถุนบอกไปแล้วนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับโชคลาภมากมาย นะครับตัวเลขของคุณก็จะมี042นะครับ042ก็คือเลขแอบ1เลขแอบ1หมายถึงตัวเลขพวกนี้คุณก็เอามาจับคู่ได้12ก็ได้41ก็ได้01ก็ได้ นะ42 04 02ได้จับคู่ได้และเลือกตัวเลขที่คุณชอบเท่านั้น นะครับ ต่อมานะใครส่งอะไรมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <coughs> อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่รู้หรอกเดี๋ยวก่อน <laughs> นี่เป็นข้อความเดี๋ยวค่อยอ่านนะ เดี๋ยวทำคลิปก่อน อันนี้ บอกไปแล้วนะรากรกฎนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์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 แหมเสียงเอ็กโคเลยนะชาวราศีสิงห์เจ้าชะตาจะมีโชคลาภทางด้านการงาน นะครับ หรือคุณจะได้โชคจากความฝัน เพราะดาวเกตกุมลัก เกตกุมลักประมาณ2เดือนหมายถึงคุณมีโอกาส4งวด งวดเดือนหนึ่งมี2งวดใช่ไหม อันนี้มันก็ผ่านมาแล้วงวดหนึ่งนะ ก็เหลือ3งวดเพราะฉะนั้นรีบๆฝันหน่อยอาจารย์ก็เคยบอกวิธีการที่คุณจะฝันไปแล้ว1ดูหนังผีก่อนนอน2ตีลังกาก่อนนอนบนที่นอนอ่ะตีลังกานะ สัก 2-3 ทีก็แล้วแต่ดูอายุด้วยนะ <laughs> ดูอายุด้วยนะ ไม่อยากจะคุยนะอาจารย์เคยตีลังกาทีนึงไม่ลุกเลยทีนี้ มันมึนไปหมดนอน <laughs> แล้วก็สำคัญระวังคอคุณต้องระวังคอนะคุณเคยเรียนผ่านมัธยมกันมาเยอะแยะ ที่อะไรนะตีลังกาน่ะ นะสุขศึกษาใช่ไหมผมไม่จำไม่ได้นานเลย ที่เขาจะตีลังกาน่ะบางคนก็เรียนเทควันโดบางคนก็เรียนยูโดใช่ไหม ของอาจารย์ก็เรียนทั้งสองอย่างทั้งยูโดทั้งเทควันโดเนี่ยนะ เขาจะตีลังกาให้คุณระวังคอนิดนึง ให้ผลักตัวไปข้างหน้าเอามือลองดันมันหน่อย ให้ผลักตัวไปข้างหน้าแค่นั้นก็พอ สักทีสองทีนะก่อนนอนแล้วคุณจะฝัน มันจะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองดีขึ้นนะ <laughs> เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย นะครับก็จะมีโชคลาภทางด้านการงานกับความฝันบอกไปแล้วตัวเลขของคุณจำไว้ความฝันคุณฝันเลขอะไรไปซื้อเลขนั้นนั่นคือโชคของคุณ นะครับ แล้วก็ตัวเลขที่คุณเสี่ยงได้ก็จะมี85แล้วก็851นะมี85แล้วก็1ส่วนเลขแอบก็คือ36นะเพราะฉะนั้นให้คุณจับคู่เลือกตัวเลขที่คุณชอบไปนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวลัคนาราศีกันถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่ดีนะครับ ดวงคุณตัวเลขของคุณก็จะมีเลข3 6 0 4 2นะครับ36042เลขแอบก็คือเลข9นะก็อย่าลืมนะ9กับ6ตัวเดียวกันนะ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับก็เหมือนก็เปรียบเสมือนเลข2ตัวที่ผ่านมาเนี่ย มันออก09ที่จริงต้อง06เพราะตัวเลขมันโยกถึงกันอยู่ นะ แต่ในดวงชะตาเนี่ยเกตดาวเกตมันก็ไม่ถึงมฤตยู แต่ดันไปเป็น9ได้ นะ09นี่ก็แล้วแต่นะเพราะคุณซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็ขอให้คุณถูก ขอให้คุณมีโชคมีลาภแล้วกัน อันนี้ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภเข้ามาและทำให้ประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองที่ดี นะครับมีโอกาสได้เฉลิมฉลองมีความสุขนะ อย่างที่อาจารย์บอกคุณในช่วงตอนต้นเนี่ย นะครับเนี่ยชื่อเสียงประสบความสำเร็จตัวเลขของคุณก็จะมี197นะครับ197แต่ก็อย่าลืมนะ6กับ9มันเป็นตัวเดียวกัน ก็นั่นไว้หน่อยหนึ่งนะครับตัวเลขพวกนี้เป็นแนวทางเป็นแนวทาง คุณก็จดไปนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภจากคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆก็ได้จากลอตเตอรี่นี่แหละ ได้จากลอตเตอรี่หรือโพยไม่ใช่ได้จากลอตเตอรี่แหม นะมันเป็นมุกอย่าลืมนะมันเป็นมุกนะ ชาวราศีพิจิกดวงคุณตัวเลขก็จะมีเลข36แล้วก็420 36420นะครับไปเลือกตัวเลขที่คุณชอบได้เลย นะ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ชาวราศีธนูถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับ มีโชคลาภเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่นะแต่ตัวเลขที่คุณจะนำโชคลาภมาให้เนี่ย ก็จะมี9แล้วก็85นะครับ9แล้วก็85นะให้คุณจับคู่เอาอย่างเช่น9895อะไรเงี้ย8558ได้นะครับ ก็อย่าลืม6นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภจากคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆด้วยเช่นกัน นะครับส่งผลให้คุณจะมีโชคลาภนะ ตัวเลขของคุณก็จะมี024 024นะครับ แล้วก็36นะในดวงชะตา โอเค ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ชาวราศีกุมถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภจากการเดินทางนะครับและโชคจากความฝัน เพราะดาวเกตยังเล็งคุณอยู่ บางคนฝันนะมีนะฝันนะแต่บางทีฝัน บางคนจำได้บางคนจำไม่ได้บางคนก็ฝันเลอะเทอะ คือคุณต้องมีสมาธิหน่อยนะ นิ่งๆแล้วก็ฝัน จำความฝันให้ดี นะครับ ตัวเลขชาวราศีกุมเนี่ยก็จะมีเลข91แล้วก็85 91แล้วก็85เป็นแนวทางนะครับคุณก็จดไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปจับคู่กันเอานะ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนนะครับชาวลัคนาราศีมีนถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาเนี่ยมากมายเลย นะถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ตัวเลขของชาวราศีมีนเนี่ยคุณก็จะมีเลข3685 3685ส่วนเลขแอบก็คือเลข7นะครับคุณก็สามารถเอาไป จับคู่ได้ นู่นนี่นั่นนะครับในดวงชะตา โอเคอันนี้ ทั้ง12ราศีแล้วเดี๋ยวจะมาพูดตัวเลขแอบของวันจรวันนี้นะครับเฉพาะตัวเลขแอบของวันจรวันนี้ก็จะมีเลข08คืออาจารย์จะเรียงให้เข้าใจง่ายๆนะครับและส่วนนั้นเนี่ยคุณก็ไป สลับเอาไปกลับเอาอย่าลืมกลับด้วยนะ กลับไปซื้อลอตเตอรี่นะครับอย่าเข้าใจผิดนะ08 05 52 82 84 54 10 12 14 13 16 19คุณจะได้เรียงได้ถูก นะว่ามันมาแนวไหน39แล้วก็96นะครับอันนี้คือเลขแอบ ของวันจร วันนี้นะครับอันนี้ต่อมาเลยครับจะมาถึงเสี่ยงเซียมซีเอาเสี่ยงไพ่ยิปซีประจำวันนะว่าดวงชะตาในวันนี้ใครจะมีโชคลาภบ้างนะครับนะ สับแล้วกระเด็นออกมานะ ชุบใบที่หนึ่งนะครับนะ ชุบใบที่สอง สาธุใบที่3โอเคให้เวลา10 วินะครับเริ่มเชื่อหมอชาสีหัวฉี่ปล่อยก็จับวันนี้ไพ่ใบที่1วันนี้คุณได้ฟ้า10 เหรียญนะครับแหมดีมากเลยคุณจะมีโชคลาภเห็นไหมเงินเต็มไปหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่มีโชคลาภนะครับ ต่อมาคนได้ไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ฟ้า The Sun ครับโอ้โหประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยลอตเตอรี่ที่อยู่ในมือคุณเนี่ยจะมีโชคลาภ นะครับทำให้คุณมีเงินมีทองเข้ามามากมายนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้ฟ้า The Sun ด้วยเช่นกันโอ้โห2 อาทิตย์เลย เพราะฉะนั้นใน FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกคนเนี่ยคุณได้เป็นมหาเศรษฐีแน่ ทั้งในประเทศและต่างประเทศประสบผลความสำเร็จสมหวัง นะครับนะเพราะฉะนั้นสาธุ นะครับไม่ว่าคุณจะซื้อ นะโอมพุทโธไทยนโมวินาสติสาธุไม่ว่า FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวจะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็แล้วแต่ หรือเสี่ยงโชคต่างประเทศก็ขอให้คุณประสบผลความสำเร็จสมหวัง ในทุกประการถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ร้อยล้านพันล้านสำเร็จณบัดนี้เทินสาธุอหังปิสาโทอหังปริจโรปิริสาโทติประสิทธิ เตละเมสาธุสำเร็จสำเร็จสำเร็จรวย นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกด Super Thanks ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ